สวัสดีสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยครับสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกทุกคนด้วยนะโอ้โหมีข่าวของบาเยิร์น มิวนิกมาอัปเดตกันหน่อยโอ้โหตอนนี้มีข่าวว่าเสือใต้บาเยิร์นครับเตรียมที่จะปลดยูเลียน นาเกิลมันส์ออกจากตำแหน่งกุนซือแล้วพร้อมตั้งโทมัส ทูเคิลมาคุมทีมแทนนะครับอือหือ ฟ้าผ่าหรือเปล่าแบบนี้นะครับ อันนี้คือลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอ โรมาโนออกมารายงานเลยนะครับบอกว่าเสือใต้บาเยิร์นตอนนี้ตัดสินใจแล้วเตรียมปลดยูเลียน นาเกิลมันส์ครับแบบฟ้าผ่าไปเลยแล้วก็ตกลงกับโทมัส ทูเคิลเรียบร้อยพร้อมแต่งตั้งให้เป็นกุนซือคนใหม่ไปเลยสำหรับโทมัส ทูเคิลนะครับ เราต้องบอกว่าเสือใต้บาเยิร์นครับเพิ่งเสียตำแหน่งจ่าฝูงไปเมื่อสัปดาห์ก่อนครับบุกไปแพ้ให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสองประตูต่อหนึ่งพักเบรกทีมชาติด้วยการตามหลังบรูเซียดอร์ทมุนด์ครับหนึ่งคะแนนบอกเลยว่าหลังจบเกมนั้นครับยูเลียน นาเกิลมันส์เนี่ยให้สัมภาษณ์วิจารณ์ลูกทีมไม่มีความขยันเหมือนกับฮาซาน ซาลิฮามิซิสครับผู้อำนวยการกีฬาที่แสดงความไม่พอใจผลงานครับแล้วเหล่าผู้บริหารของเสือใต้บาเยิร์นได้ปรึกษากันภายในอย่างจริงจังและเมื่อคืนที่ผ่านมาตัดสินใจเรียบร้อยครับเตรียมปลดยูเลียน นาเกิลมันส์ออกจากตำแหน่งแบบมีผลใช้บังคับทันทีเลยแถมไม่พอครับในเวลาเดียวกันเสือใต้บาเยิร์นเข้าเจรจากับโทมัส ทูเคิลลุล่วงนะครับโดยทูเคิลเองเนี่ยตกลงรับงานที่อาริอันส์อารีนาและเตรียมเซ็นสัญญาเป็นกุนซือคนใหม่ภายในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้แล้วครับแล้วทางของฟราบิซิโอ โรมาโนครับได้ติดต่อสอบถามไปที่ยูเลียน นาเกิลมันส์ครับบอกว่าบาเยิร์นได้ติดต่อแจ้งปลดคุณไปหรือเปล่านะแล้วยูเลียน นาเกิลมันส์บอกว่าเออไม่เลยผมยังไม่ได้ยินเรื่องนี้จากทางสโมสรอือหืออันนี้คือสิ่งที่ทางลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอ โรมาโนออกมารายงานแล้วนะว่าบาเยิร์นเตรียมปลดยูเลียน นาเกิลมันส์ครับแล้วก็จะเอาโทมัส ทูเคิลเข้ามาคุมทีมแทนแล้วนะครับอือหือทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผมจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย